คู่ของศึกเจ้ามวยไทยวันนี้ได้แก่ชนะศักดิ์วันเฉลิมครับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์พบกับเพชรน้ำเอกส.ศิริวัฒน์น้ำหนักเท่ากันนะครับคุณตรีอัครเดชาครับนายอำเภอสามพรานเป็นผู้มอบมาลัยประวัติคู่มวยนั้นเชิญคุณสรินทราครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอเรียนให้ทราบถึงประวัติของนักมวยทั้งคู่นะคะ ฝ่ายแดงนั่นคือชนะศักดิ์วันเฉลิมน้ำหนักชั่งเมื่อเช้าหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ครึ่งลดไปครึ่งปอนด์นะคะ ชื่อจริงของเขาคือชนะศักดิ์สารพีค่ะ อายุตอนนี้ ยี่สิบสอง ปีนะคะ เป็นชาวอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ชกมวยมาทั้งหมด แปดสิบหก ครั้ง ชนะ เจ็ดสิบสอง ครั้ง แพ้ สิบสอง ครั้ง และเสมอ สอง ครั้ง ในครั้งล่าสุดนั้นชนะคะแนนอิทธิเดชสสุคนทิพย์ที่เวทีมวยราชดำเนินค่ะ ฝ่ายน้ำเงินนั่นคือเพชรน้ำเอกสศิริวัฒน์ที่เห็นอยู่หน้าจอทีวีขณะนี้นะคะ น้ำหนักชั่งเมื่อเช้านั่นคือ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปอนด์ครึ่งลดไปครึ่งปอนด์ ชื่อจริงของเขาคือสว่างสุริยวงศ์ อายุตอนนี้ ยี่สิบสอง ปีค่ะ เป็นชาวอำเภอหัวดงจังหวัดเชียงใหม่ ชกมวยมาทั้งหมด เก้าสิบหก ครั้ง ชนะ แปดสิบเอ็ด ครั้ง แพ้ สิบสาม ครั้ง และเสมอ สอง ครั้ง ในครั้งล่าสุดนั้นแพ้คะแนนสอนรามสอุดมสอนที่เวทีมวยราชดำเนินค่ะ
ก็เราไม่เสร็จเหมือนเดิมนะครับแต่ก้านคอสอกกลับเข่าลอยนอกได้แอนนาซินจ่าย หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางจ่าย สามหมื่น บาทนะครับแล้วก็มวยดูเดือดนั้นก็ สองพัน ครับจากเกี่ยวเตก้าบามปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกช้ำบวม น้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์สองจังหวะราคาประหยัดท็อปกันทูพีครับผู้ที่รักกีฬากอล์ฟเชิญดวลวงสวิงที่สนามกอล์ฟกฤษดานครชัยศรีครับและกลุ่มทนคอมเพล็กซ์ก็ศูนย์รวมความบันเทิงย่านฝั่งธนพบกับตลกวันกว่าสิบคณะครับ
คู่เอกศึกเจ้ามวยไทยครับเพชรน้ำเอกสศิริวัฒน์ครับแชมเปี้ยนรุ่นจูเนียร์ไลเวทของสภามวยไทยโลกนะครับ นักชกจากอำเภอหางดงเรียกว่าเป็นหนึ่งเดียวของภาคเหนือในยุคนี้แหละครับ เคยชกกันมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับวันนี้เขาบอกว่าแหมชนะชนะศักดิ์นั้นจะมาล้างแค้นได้หรือเปล่าก็ต้องติดตามดูกันนะครับ เพชรน้ำเอกชนะศักดิ์ชนะศักดิ์นั้นก็ถือได้ว่าเป็นมวยที่มีฟอร์มการชก สุดหรูทีเดียวครับสามไฟหลังนี่ไม่แพ้มาเลยครับชนะดอนคิงชนะเกริกชัยชนะอิทธิเดช ได้แชมป์สภามวยไทยโลกครับแล้วก็มาเขาบอกว่าวันนี้ต้องชนะครับ ในขณะที่เพชรน้ำเอกบอกว่าเคยน็อกมาแล้วเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาซ้อมมาดีครับ คุณนกแลประยุทธ์สายคำก็ไปสอบ ข้อมูลไปสืบเบื้องลึกของนักมวยแต่ละคู่ในศึกที่ชกกันศึกเจ้ามวยไทยนี่แหละครับ ชนะศักดิ์ฝ่ายแดงนะครับเพชรน้ำเอกฝ่ายน้ำเงิน สิงห์เหนือกับเสือใต้เจอกันครับ นักชกหนุ่มจากหางดงครับ เพชรน้ำเอกสศิริวัฒน์เดินเข้าหา หมัดจิ้มก่อนทีเดียวแต่ว่าชนะศักดิ์นี่ก็เจ้าเก่าแล้วครับตัวเดิมๆชนะศักดิ์เทคโนดูสิต ล่าสุดนี่เป็นชนะศักดิ์วันเฉลิมครับ โอ้โหเล่นหนักๆทีเดียวอ้าวอ้าวโดนมา ฝ่ายหนึ่งมีกำปั้นอีก ฝ่ายหนึ่งก็พยายามโหลดลงมาให้เตี้ยเท่าๆกัน ไฟสุดท้ายของชนะศักดิ์นี่ ครั้งที่แล้วนี่ก็ สนุกทีเดียวครับ ชกกับอิทธิเดชสสุคนทิพย์ที่ราชดำเนินนี่ทำท่าแขนเหนียวแน่นครับโอ้โห ยกต้นๆนี่โดน กรรมการจิรศักดิ์แสงจำรัดบนเวทีนะครับ โอ้ยชนะศักดิ์ปักศอกเข้าใส่เลยที่เขาเรียกกันว่าทัดมาลานะครับ หมดยกที่หนึ่ง ครับก็มาดูครับคู่เอกศึกเจ้ามวยไทยยังอยู่นี้ครับไม่ไปไหน ชนะศักดิ์วันเฉลิมฝ่ายแดงกับเพชรน้ำเอกสศิริวัฒน์ฝ่ายน้ำเงินขอแจ้งถึงคู่มวยตั้งแต่คู่ที่หนึ่งถึงคู่ที่สามครับผลการชกน้องคายอเนื่องจำนงชนะ ที เค โอ นะครับธนูทองสอุดมสอนยกที่สอง แล้วก็ออดน้อยเกียรติบุญเกิดชนะคะแนนเบียร์สิงห์เกียรติชาญสิงห์ส่วนคู่ที่สามครับชิงชัยสสกยิมหรือว่าศักดารุณเสมอกับประวิทย์ เอ็ม สิบหก นะครับ นี่ยกที่สองเพชรน้ำเอกฝ่ายน้ำเงินครับชนะศักดิ์ฝ่ายแดง เพชรน้ำเอกนั้นเคยต่อยชนะศักดิ์น็อกมาแล้วนะครับ ในยกที่สามเที่ยวนี้ก็กลับมาแก้แค้นแล้วก็แม่เพชรน้ำเอกทำท่าโดนโดนแต่ละทีนี่ล้มแล้วลุกยากแล้วครับต้นๆเท่านั้นเองยังครับ <laughs> มวยใหญ่ๆอย่างนี้ต้องดูกันยาวหน่อย พยายามเดินหน้าเกาะติด มา เอาละครับชนะศักดิ์เองก็เป็นมวยประเภท เก๋าเวทีอยู่แล้ว มาดูว่าเขาจะแก้เกมอย่างไรครับ ชกยกสองยกสามนี่ทำท่าปากเขียวแล้วแต่ว่า <laughs> ยืนระยะได้ตลอดเหมือนกันทางด้านชนะศักดิ์ โอ้โหแข้งซ้าย เพชรน้ำเอกพยายามเบียดบี้จี้เข้าไป ทุกอย่างโอ้ยเจอแข้งของชนะศักดิ์สถานทีเดียว รูปร่างเพชรน้ำเอกจะได้เปรียบนิดหน่อย ทันกันตลอดครับมวยคู่นี้ อ้าวดูเหมือนว่าแตกแล้วครับทางด้านเพชรน้ำเอกโอ้โหแตกที่หน้าผากครับ ตัวเองเป็นฝ่ายปักศอกใส่เขาก่อนแต่ว่ามาถึง ตรงนี้ครับแตกซะแล้วเลือดไหลซึมมาบริเวณโคนผมครับ ดูเหมือนจะแตกตั้งแต่ยกแรกหรือเปล่าไม่รู้ครับเพราะว่าปิดปิดมาตั้งแต่ ตั้งแต่ช่วงยกแรกนี่ยกที่สองครับหนึ่งสองเข้าไป แหมแอนตาซินได้จ่าย บอกแล้วชนะศักดิ์นี่ฟอร์มกันไปเรื่อยๆแต่ว่าหนักแน่นครับ ลูกศิษย์ของผู้กองประวิตร สุวรรณวิจิตรเขา เลือดยังซึมๆครับยังไม่มากมายเท่าไหร่ อ้าวกรรมการเจรศักดิ์ บอกอ่าไม่เป็นไรโหเห็นออกมาเป็นริมๆกรรมการจะเห็นใกล้กว่านะครับ ก็ขอให้แพทย์สนามดูนิดนึงคุณศิรินทาไม่กล้าดูครับ <laughs> เห็นเลือดแล้วหัวใจจะวาย หมอให้ชกได้ครับ มาชกกันต่อยังยังไกลหัวใจเยอะทีเดียวไม่เป็นไรครับ นักมวยนั้น ช่วงเวลาออกกำลังนี่เลือดสูบฉีดแรงหน่อยก็ธรรมดาครับก็ออกมากนิดหนึ่งหมดยกที่สอง ครับก็เป็นเรื่องของการบุญการกุศลอ้าวทีนี้คุณสินธามีประชาสัมพันธ์จะแจ้งให้ทราบอะไรบ้างครับ
ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของการดูฟรีค่ะศึกเพชรยินดีมหากุศลณสนามมวยเวทีโรงเรียนบ้านศาลาตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะคะ จัดโดยคุณทวีศักดิ์คำวงศาคุณจิรเดชศรีวิราชและคุณนกแลสนับสนุนโดยสสสวัสดิ์คำวงศาเสียเนื้อเพชรยินดีงานนี้นางสาวบานาคำฟูเหรียญทองจักรยานเอเชียนเกมไปเกียรติในงานด้วยนะคะ ก็เป็นการชมฟรีค่ะ
ครับก็ใครอยู่ใกล้ก็ไปชมกันครับมาดูยกที่สาม ชนะศักดิ์เทคโนดุสิตหรือว่าชนะศักดิ์วันเฉลิมปัจจุบันนี้นะครับกับเพชรน้ำเอกสศิริวัฒน์ครับ เพชรน้ำเอกนั้นแตก ในยกที่สองครับที่หน้าผากอ้าวตอนนี้เดินแล้วโอ้โหไล่บี้ เคยเอาชนะมาได้ในยกที่สาม มาดูประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยไหมลุยต่อยหมัดครับ ชนะศักดิ์ก็โดนแข้งซ้ายจะหยุดอยู่หรือเปล่า แข้งขวาครับไม่ใช่ซ้าย ทางด้านเพชรน้ำเอกด้านซ้ายครับ ออกมาเที่ยวนี้รอไม่ได้แล้วโอ้โหโดนครับอีกทีหนึ่งต่างคนต่างโดน หนักๆครับมวยใหญ่เดี๋ยวดูสนุกอย่างนี้เอง นี่ครับนี่คือศึกเจ้ามวยไทยครับแข้งซ้าย จิ้มตีใครจะตีได้ มาโอ้โหจังหวะ วางแข้งหนักๆครับ เลือดออกมาอีกแล้วทางด้านเพชรน้ำเอก วันนี้เพชรร้าวซะแล้วครับ แต่ว่าโดนไปชุดหนึ่ง ยังครับ ไม่ย่อท้อแข้งซ้ายโอ้โห ชนะศักดิ์เองก็ตอบโต้ได้ดีครับ จิ้มเข้าไปที่แผลนั่นแหละ อัดเข้าไปทีหนึ่งโดนศอกโต้มา มา ใครดีใครอยู่แล้วครับตอนนี้ ชนะศักดิ์ก็หนีไม่หนีครับ จะหนีไม่ออกหรือว่ากัดฟันสู้เลือดพุ่งมาแต่ด้านเพชรน้ำเอกแข้งซ้าย เจอหมัดของชนะศักดิ์เข้าไปจิ้มเข่า โอ้โหแฟนๆเจียวจ้าวครับเห็นเลือดแล้วมันเสียวหัวใจ แต่นักมวยไม่เป็นไร นานๆเราจะได้ดูอย่างนี้ครับ แอนเดอร์ซินเตรียมใจได้แล้วครับ หมัดหนึ่งสองเพชรเอกลุยชนะศักดิ์ก็ตอบโต้ โอ้โห นี่แหละครับนี่สุดยอดจริงๆครับ ไม่กลัวชนะศักดิ์หนีไม่ออกแล้วครับ โดนเป็นโดนเจ็บเป็นเจ็บแล้วครับ ชกมวยต้องเจ็บเป็นเรื่องธรรมดาโดนหมัดของเพชรน้ำเอกเข้าไปอีกทีหนึ่ง เอาละครับพยายามจะเรียกคะแนนคืนให้ได้ในยกนี้ โดนเข้าไปถึงกับหยุดครับทางด้านชนะศักดิ์ ชนะศักดิ์ฝ่ายแดงครับแข้งมาเพชรน้ำเอกน้ำเงิน มาได้อาวุธหนักๆครับไม่กลัวอ้าว กรรมการจีรศักดิ์ก็หนักหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรครับตัวใหญ่พอๆกัน พี่เลี้ยงทางด้านชนะทางด้านเพชรน้ำเอกสั่งเดินครับ เสียสั่งลุยแล้วหมดยกที่สาม ท่านผู้ชมครับแหมมวยสนุกเหลือเกินแลกมาเท้าเข่าศอกกันดูเดือดครับแต่ว่าก็มีข่าวประชาสัมพันธ์กันนิดนึงนะครับว่าพี่น้องชาวตำบลหนองจอกอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีครับพ่อค้าข้าราชการและก็ประชาชนร่วมกันจัดโครงการเซปักตะกร้อหมู่บ้านต้านยาเสพติดในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับโดยพลตำรวจตรีนฤทธิ์แก้วสวัสดิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็พันตำรวจโทธีระปัญญาโพธิคุณสารวัตรสถานีตำรวจภูธรหนองจอกนะครับแล้วก็ยังมีทางด้านพระครูวิสิทธิ์วีรคุณหลวงพ่อผ่องเจ้าวาดวัดหนองจอกคุณยุทธอังกินันคุณธานียี่สารสสเพชรบุรีครับแล้วก็มีผู้ประสานงานจ่าสิบตำรวจชัยรัตน์แม้นสุขคุณกมลโอบอ้อมหรือว่าอาจารย์ปอดท่ายางนะครับเป็นผู้ดำเนินโครงการนี้รายละเอียดนี้ก็มีทีมชาติแล้วก็ชุดเอเชียนเกมไปโชว์ด้วยมีอาจารย์พิรมอันประเสริฐไปสัมมนาให้ บรรดาเยาวชนในเขตหนองจอกตำบลหนองจอกท่ายางได้รับทราบกันอ้ามาดูครับ ยกที่สี่แล้วยกที่สามนั้นมา อัดกันแรงๆทีเดียว ชนะศักดิ์นั้นอาวุธหลักก็คือแข้งขวาในขณะที่เพชรน้ำเอกมีทั้งหมัดทั้งแข้งครับ ขวายาวๆของชนะศักดิ์จะได้ผลไหมเพชรน้ำเอกนี่แกเดินบี้ตลอด โอ้โห นี่แหละครับหนึ่งเดียวจาก เชียงใหม่ในยุคนี้ครับเพชรน้ำเอกสศิริวัฒน์ นักชกที่ถือได้ว่า โด่งดังที่สุดครับถ้าเราไม่นับทางด้าน <laughs> น้องตุ้มปริญญาเกียรติบุษบาแล้ว คนนี้แหละครับแม่เหล็กมวยไทยของเมืองเหนือ ทางด้านชนะศักดิ์นั้นสิงห์ใต้ครับ โดนแข้งของเพชรน้ำเอกเข้าไปอีกอ้าวโดนตอบโต้ครับ อย่ายุบนะครับ ใครยุบแล้วเสร็จครับอ่อนเนื้ออ่อนนมหรือเปล่าชนะศักดิ์โดนแต่ว่าตอบโต้แม่เพชรน้ำเอกเสียไปหน่อยครับเสียกระบวนเจอเข้าไปลูกนี้ถึงกับหมุนทีเดียว โอ้โห สนุกเหลือเกินครับ นี่แหละครับทุกวันเสาร์เวลาประมาณนี้ครับ กินข้าวเที่ยงไปแล้วก็ย่อยอาหารด้วยการเชียร์มวยครับ เพชรน้ำเอกเดินลุยแข้งซ้าย พยายามวางครับโอ้ยโดนแข้งขวาของชนะศักดิ์เข้าไปอีกขวาอีกทีหนึ่งแล้ว ไม่ปิดไม่บังเลยครับทางด้านเพชรน้ำเอกนี่ เรียกคืนมาได้แฟนๆก็โอ้ยโอ้ยทีเดียว เจ็บแทนฝ่ายตรงข้ามครับ ชนะศักดิ์ฝ่ายแดงเพชรน้ำเอกน้ำเงิน ชนะศักดิ์นั้นแข้งขวาดูเลยครับ มาแต่ละดอกนี่เข้าเหลือเกินแต่ว่าเพชรน้ำเอกก็ได้ลูกหนักหน่วงมีตะเข้ฟาดหางตามมาชุดหนึ่งอ้าวแม่ชุดนี้สวยครับชนะศักดิ์โดน สุดยอดครับแข้งซ้ายมาทีเตะซ้ายแล้วต่อยซ้ายตามของเพชรน้ำเอกทำได้ดีครับ ชนะศักดิ์ก็โดนนะครับไม่ใช่ว่าไม่โดน ผู้บรรยายเองนี่ก็ลุ้นจะหมดลมเหมือนกัน <laughs> มวยชกกันสนุกครับ เตะซ้ายต่อยซ้ายครับสูตรสำเร็จของเพชรน้ำเอกแต่ว่านี่แหละครับแข้งขวาของชนะศักดิ์ก็ตอบโต้ ขึ้นอยู่กับมุมมองของกรรมการครับแต่ละจุด หักลบกลบหนี้กันไปแล้วเหลือฝ่ายไหนให้ถึงความหนักหน่วงให้ถึงความแข็งแกร่ง ความฉลาดหลักแหลมและไม่เอาเปรียบนะครับ นักมวยที่เอาเปรียบคู่ต่อสู้แล้วนี่แม่ จะโดนพิจารณาแต่ว่าคู่นี้ชกกันสะอาดครับ หมดยกที่สี่ ที่สี่ก็ซัดกันสนุกเหลือเกินครับแข้ง ซ้ายของนี่แหละครับเพชรน้ำเอกร่วงลงไปในขณะที่แข้งขวาของทางด้าน ชนะศักดิ์นั้นเพชรน้ำเอกไม่เรียกว่าเต็มเต็มเหมือนกันราคาก็ตอนนี้มาถ้าจะว่าไปสถานการณ์ก็คู่ขี้สูสีแล้วครับท่านผู้ชมครับก็ประชาสัมพันธ์ถึงศึกยอดมวยโลก ดับเบิลยู บี เอฟ หรือว่าสหพันธ์มวยโลกนะครับวันศุกร์ที่ห้ากุมภาพันธ์นี้ที่เวทีมวยชั่วคราวสนามกีฬากลางจังหวัดพัทลุงนะครับ แซมสัน สาม เค แบตเตอรี่จะป้องกันแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่งกับแอนดี้อาลา ฮีโนโอนะครับนักชกจากฟิลิปปินส์ตามด้วยคู่มวยประกอบมากมายไม่ว่าจะเป็นฟ้าสั่งกับเออร์เนสโตพงศักดิ์เล็กกับอีเมอร์บาเรนโตสนะครับรายการนี้มีคุณวีระมุสิกพงศ์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานอำนวยการจัดการแข่งขันคุณร้อยตรีอนุกูลสุภาชัยกิจ เทศมนตรีเมืองพัทลุงและก็คุณนิรันดร์ชัยเพชรสิงห์ผู้ว่าราชการพัทลุง ร่วมสนับสนุนนะครับก็ติดตามชมกันได้แซมสัน สาม เค แบตเตอรี่จะป้องกันแชมป์โลกอีกครั้งกับแอนดี้ฮาลาฮิโนนะครับ
ค่ะนั่นก็เป็นเรื่องของหมัดหมัดมวยมวยนะคะแต่ถ้าจะโชว์พิเศษแน่นอนนะคะที่วิลล่าคาเฟ่ไปไปชมกันวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนั้นมหกรรมลูกทุ่งไทยพบกับทศพลหิมพานต์เสรีรุ่งสว่างสุขสันต์วันสว่างกาญจนมาสิริเพ็ญนภามุกดามาศค่ะ
แข่งสุดท้ายดอกสุดท้ายใครได้น่าจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือครับ ชนะศักดิ์เดินลุยจิ้มเข่าเพชรน้ำเอกฝ่ายน้ำเงินครับ ก็ดูจะได้เปรียบในเรื่องของความหนักหน่วงในการออกอาวุธ เพราะว่าชนะศักดิ์โดนแต่ละทีนี่ปลิวกระเด็นไปตามแข้งตามหมัด แต่ว่าได้ลูกจ่าแจ้งเหมือนกัน แม่แข้งซ้ายจิ้มซ้ายแทงเข่ามา นี่แหละครับชนะศักดิ์ถ้าจะเสียเปรียบก็เสียเปรียบตรงที่อาวุธเบากว่านั่นเองเพราะว่าตัวเล็กกว่าครับโอ้โดนแข้งไปแล้ว แต่ว่าก็พยายามครับ พยายามตอนนี้สลับการ์ด ลูกศิษย์ของคุณประวิตรสุวรรณวิจิตรครับในขณะที่เพชรน้ำเอกนั้นก็โอ้โห เป็นมวยใน control ของคุณเชนเมืองชนครับ ตีกลองเชิดแล้วหนึ่งนาทีสุดท้าย โอ้โหเลยครับทั้งเวทีนะครับเหนื่อยลุ้นกันทุกคน แล้วแต่ครับลุ้นน้ำเงินบ้างลุ้นแดงบ้าง ส่วนผมก็ว่าไปตามเหตุการณ์ที่เห็นนะครับท่านผู้ชม บางครั้งอาจจะพูดทันบ้างไม่ทันบ้างเพราะมวยมันเร็วเหลือเกิน บางทีประสานงากันคนละทีงี้ก็พูดได้ข้างเดียวครับ โอ้โหแข้งซ้ายโต้ ก็อย่ายึดถืออะไรมากดูครับภาพจะเห็นชัดเจนกว่า เสียงนั้นตามไม่ทันแน่อ้าวชนะศักดิ์หันไปมองพี่เลี้ยงประวิตรบอกว่าโยกโยกไว้หน่อย บอกพอแล้วพอแล้วไม่รู้ว่าเป็นยังไงครับ แหมประเภทพอแล้วพอแล้วนี่มักจะตายแล้วทุกทีครับ แต่คู่นี้ก็โอ้โหดักโต้เพชรน้ำเอกได้ทีหนึ่งไม่เข้าเหมือนกันครับพี่เลี้ยงท่านเพชรน้ำเอกก็บอกพอต่างคนต่างพอเป็นยังไงอ้าวชนะศักดิ์แถมหน่อย ดอกสุดท้ายแข้งสุดท้ายอ้าวใครจะได้ โอ้โหอยากให้ท่านผู้ชมเห็นบรรยากาศในเวทีครับ พี่เลี้ยงสองฝ่ายเนี่ยมาชูไม้ชูมือกันสลอนทีเดียว หันไปมองลูกพี่อีกทีหนึ่งเอายังไงลูกพี่ก็มองบนล็อก บนล็อกว่ายังไงสถานการณ์ความได้เปรียบเสียเปรียบไปอยู่ตรงไหน มา ความเห็นของผมนี่มองไม่ออกแล้วครับท่านผู้ชม ความหนักหน่วงความเข้าคล่องว่องไวครับต่างคนต่างก็มีดีกัน ขึ้นอยู่กับว่าใครจะตุนเอาไว้มากน้อยเท่านั้นเองครับ ปลายยกนี้ไม่กล้าผลีผลามแข้งซ้ายของทางด้านมา ชนะศักดิ์นี่ก็โต้มาทันควันแล้วหมดยกสุดท้ายมาดูว่าชนะศักดิ์จะล้างแค้นได้หรือเปล่าครับเคยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งเพชรน้ำเอกเคยน็อกเอาไว้เที่ยวนี้ก็มา เอาละครับมาดูกรรมการจีรศักดิ์จะชูมือให้ใคร ไปทางด้านจันสมยศทางด้านคุณปิยะ ชูมือให้ฝ่ายน้ำเงินครับเพชรน้ำเอกสศิริวัฒน์เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปแบบฉิวเฉียดครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย โอ จี